สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับในเกมวาดรูปพรรษากันอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมา เล่นเกมวาดรูปกันวันนี้เราจะมาเล่นใน mode ของวาดและคาดเดานะผมโอเค เรามาเริ่มกันเลย นะถ้าเกิดผมเล่นในนี้เน็ตผมจะโหลดไปถึงหนึ่งขีดเลยนะผมเพราะว่า เหมือนกับคนเล่นเยอะอะเออ มีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอะไรก็ไม่รู้ <coughs> โอ้นี่สองขีดแล้วนะครับผมอย่างรวดเร็วเลยสามขีด เน็ตผมก็แรงนะเนี่ยสี่เลยเอ้าไม่ใช่ โอเค อันนี้ก็ให้เราเดาเอานะครับผมว่าเป็นอะไรอะ เออผม และผมก็ให้เราเดาเอาอะไร แต่เราไม่มีพิมพ์เลยนะ โอ้ยกดด้านล่างนี่ นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีเล่นหรอกนะ ซึ่งให้อีกคนนึงรู้สึกให้อีกคนนึงเขาว่านะผมก็คือว่าอีกคนนึงไอ้คนที่ชื่อเนี่ยว่านะผมว่ามันคืออะไรนี่นะแล้วมันมีเวลา แล้วมันก็ไม่ทำอืม แล้วก็เขียนไม่มีอะไรต่อไปครับผม แองเกิลฟ็อกซี่ครับศิลปินนาม เอาอีกแล้วล่ะ ตอนนี้แมงเกิลฟ็อกซี่ ไง จำสกินเขาได้เลยดีครับ แล้วส่วนสกินผมนี่ อำมหิตเกิดอำมหิตเลยนะครับผมสกิน ซอมบี้ นะครับเนี่ยแมงเกิลฟ็อก <coughs> นะครับผม แมงเกิลฟ็อกซี่นะ เนี่ยผมก็เขียนไปว่าหัวหัว โปเกมอนเหรอ หรืออะไรวะ เอา คุณชอบรูปภาพนี้ไหม อะไรวะมันเหมือนแตงโมตรงไหนอะคุณถามสิ ได้หมดถ้าชื่นชม อะไรได้หมดถ้าชื่นชมอะไรวะ โอเคเวล เวลามันก็นานไปนะเออผมอัดคลิปอยู่ด้วย ผมจะไม่บอกว่าผมอัดคลิปอยู่ครับผม เวลามันก็นานไปอะ เนี่ยครับ คือผมจะรอตาผมวาดแล้วกัน ทุกท่านเหมือนคิดว่าเหมือนผมไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเหรอ ไม่ใช่แล้วครับไป ถ้าเกิดเราเขียนแล้วก็เขียนเลยนะเนี่ย โต๊ะ โต๊ะบ้าบออะไรวะสิครับ อันนี้ป่ะ สี่เหลี่ยมเนี่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้า อีนี่ก็ต่อแต่มังกรมังเกออะไรของมึงเนี่ย จดหมาย ก็ลองบ้าบอคอแตกอะไรแบบนี้ จดหมายจุด ไอดีแล้วกัน <coughs> ยาวจดมา อะไร เมื่อไหร่จะถึงตาผมจะเดียว เดี๋ยวเป็นแต่คนเดาครับผม จะวาดเหมือนแกที่แกเขาอีก วาดอะไรวะเนี่ย มันคล้ายๆกับเอ่อ P P ธนู ธนูและปืน ขอต่อไปแบบนี้แล้วกัน อะไรวะเนี่ย คนบ้าบ้าบอคอแตกอะไรวะตื้อ คนบ้ามันก็ต้อง นะ อะไรของมาต่อเป็นอังกฤษให้เขียนว่าอะไรครับอาวุธครับผม ต่อเป็นอังกฤษให้เขียนคำว่าอะไรครับ อ่ะต่อคำนี้ไปเลยครับ อ่ะ นี่ครับต่อเป็นอังกฤษ เอ็กซ์ ดี อ่ะชอบไหม เอ็กซ์ ดี หรือเขาให้ตอบตอนที่เสร็จแล้ววะ ฮัก ฮักมันต้องสีเขียวดิ เขียนไปแล้วไม่รู้แหละ ไม่รู้แล้ว ฉีก ฉีกพ่อคุณดิ โหแล้วอะไรนักหนา แองเกิลฟ็อกซี่อีกแล้ว เหมือนผมจะไม่ได้เลยนะ ผมไม่ได้บ่อยแล้วเนี่ย ก็เป็นจบแค่นี้แล้วกันนะครับผมแม่งไม่ได้ผมสักทีหนึ่ง